ชึบ น้ำลายแตก สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวๆค่ะ ตำ ยำ มื้อนี้กินยำนะ บ่ได้กินโดนละ ปูไข่ดอง หมึกดองซีอิ๊วค่ะ ลืมเฮ็ดวิธีทำ คลิปหน้าจะลงให้เด้อค่ะ ปูไข่ดอง ลืมเอาสะตอมากินนำ สะตอเราเอง กินแซ่บแบบนัวๆ <coughs> หมึก ยำใส่น้ำปลาร้าของเราเอง กินแซ่บแบบนัวๆ บ่มีเค็มก็แล้วกัน อ๋อ เดี๋ยวค่อยมากินก้างมันเด้อ เสียดาย เฮ้ย ลืมถ่ายรูปละ <laughs> คือเป็นแต่อย่างหัวเนี่ย บางคนถามว่า ยายอันนี้เจ้ามีลูกแล้วบ่ ฉันก็ตอบตรงๆไปว่า ผัวก็ยังบ่มีอยู่เด้อเอ้ย ผัวก็สิหายากอยู่เดี๋ยวนี้ จะมาถามหาลูก โอ้ย เอาเห็นเด็กน้อยนักเรียนอ่ะ ทำอาชีพหยังครูค่ะ นี่มาถามมาอีก เป็นครูสอบบรรจุยากบ่ สอบได้ตอนอายุ34ปีแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้บ่ได้ไปสอบ ก็สอบอยู่ก็บ่ได้ ถ้าได้ก็ชีวิตก็สิล่มละลายเลยล่ะ เพราะว่าเป็นหนี้หลาย ก็เลยบ่ได้ตั้งใจอ่านหนังสือสอบปานใด พอชีวิตเริ่มดีขึ้น ก็เลยมาหาความมั่นคงให้เจ้าของ มาหาสอบ ก็เลยสอบได้ แต่ก่อนอยู่หนองคายค่ะ สอบได้แล้ว ก็เลยไปอยู่บรรจุอยู่สกลนครนี่ล่ะ สอนโรงเรียนขนาดกลาง ขยายโอกาส เด็กน้อย250นี่ล่ะ บางปีก็บ่ฮอด สอนอนุบาลค่ะ อนุบาล2 เด็กน้อยอนุบาล สอนเขาแล้วก็ <coughs> ฮักแพงล่ะ คือลูกเจ้าของแล้วบัดนี้ ฮักแล้วบัดนี้ รักน่ะนะ แต่ก็เมื่อยอยู่ แต่ก็ม่วน เลิกมาแล้วก็ เลิกสอนแล้วก็ต้องกวาดห้องถูห้องเด้ ขัดห้องน้ำล้างห้องน้ำจ้ะ ธรรมดา ครูปฐมวัย ครูอนุบาล ก็เป็นธรรมดา อันนี้บอกไว้สำหรับ คนที่อยาก มาเรียน ก็ต้องถามตัวเองก่อน บางคนบอกว่า เรียนครู เรียนจั่งใด ของดิฉันนี่แต่ก่อนมันง่ายมันไม่ได้ยากเหมือนเมื่อก่อนนะมันไม่ยากเหมือนเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนมันง่าย ก็คือว่า จบป.บัณฑิต จบปริญญาตรี มาสมัครเลย เรียนครู ป.บัณฑิต ปีหนึ่ง ปีหนึ่งเรียนเทอมหนึ่งฝึกสอน3เทอม บ่แม่น ปีหนึ่งมี3เทอม เรียนหน่อยๆจำบ่ได้อะ แล้วก็ฝึกสอนเลย ออกฝึกสอน ออกฝึกสอนมาเรียนเสาร์อาทิตย์เธอ แม่นล่ะ1 ปี ทุกมื้อนี้มันได้สอบเอาใบประกอบปะนะ แต่ก่อนบ่ได้สอบแล้ว เรียนจบ แต่ว่าเกรดนี่ในตอนเรียนตอนนั้นน่ะ ต้องได้ B ขึ้นไป ของป.บัณฑิตเด้ ของวิชาชีพอะ ถ้าได้ C ต้องแก้ ได้เสร็จแล้วก็ไปยื่นเลย ขึ้นใบประกอบ500 บาท เสร็จแล้วก็ไปหาสอบบรรจุ เป็นครูล่ะ ใบประกอบก็บ่ได้มีตลอดชีวิตเด้5 ปีต่อเทื่อนึงค่ะ หมดอายุ ก็ต้องต่อเด้ค่ะ เมื่อเอาจั่งซี้ เรียนแล้วก็ต้องต่อบ่แม่นว่า เรียนแล้วสิได้ติดตัวตลอดชีวิต ต้องมีการต่อ ลืมต่อนี่ไว้โลดแหละ <coughs> บางคนบอกว่า อยากให้ลูกเรียนครูเด้ อยากให้ลูกเป็นครูเป็นนั่นเป็นนี่ ทุกวันนี้น่ะเด้อ เป็นหยังก็ดีหมด ขอเป็นคนดี สุจริต หาเงินเลี้ยงตัวเองได้ก็พอแล้ว ในสภาพเศรษฐกิจทุกมื้อเนี่ย ถ้าเขาบ่มักก็อย่าไปบังคับเขา การเรียนคือกันเด็กๆน่ะ ถ้าเรียนน่ะ อย่าไปหาเรียนอันหางานยาก บ่เรียนพิสดงพิสดารปานนั้น เรียนอันง่ายๆน่ะ มันมีวิชาชีพติดตัวก็ดี ผู้ใดเรียนเก่งๆ ไปตามล่าหาฝันของตัวเองไปเลย จบ อีหลีเด้เนี่ย กับอย่าเรียนตามหมู่เท่านั้นล่ะ บางคนไม่รู้เลยว่า บ่รู้ฮอดเป้าหมายชีวิตเจ้าของว่าสิเป็นหยัง จริงๆ มันเป็นช่วงของมัน จบม.6 แล้วบ่รู้ว่าจะเป็นหยัง มาทีนี้ก็ลองค้นหาชีวิตตัวเอง ค้นหาเป้าหมาย ตัวเองอยากเป็นอะไร อยากทำอะไรที่สุด ก็เรียนไปทางนั้น แค่นั้นล่ะ บางคนก็ว่า อยากเรียน อยากมีธุรกิจเป็นของเจ้าของ อยากเป็นผู้ประกอบการ คุณไปเรียนบัญชี จบมาแล้วเฮ็ดเอาเอง จบ ติดตัวได้คือกันนี่ล่ะ อยากเป็นครูค่ะ เป็นครูได้หมดล่ะ แต่ไปศึกษาก่อน <coughs> เอกใด สถิติ แต่ละปี เอกไหนเรียกเยอะ ที่สุดล่ะ เอกไหนไม่ค่อยเรียกก็อย่าไปเรียน สอบบรรจุน่ะ ไปเบิ่ง เอกใดเขาเรียน เขาต้องการหลาย ก็ไปเรียนเอกนั้น <coughs> นี่เลย เขาเรียกว่า เอกตลาด อย่าไปเลือกตามเพื่อน เพื่อนมันไม่ได้อยู่นำเราไปตลอดชีวิตเธอ แต่การเรียนกับอาชีพเนี่ยอยู่กับเราไปตลอด พอไปทำงานก็ไปเจอสังคมใหม่ ไปเจออะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ เราอยู่กับเพื่อนแค่4 ปีแค่นั้นล่ะเธอเอ้ย4 ปีของปริญญาล่ะ ไปเลือกตามเขาบ่รู้จักเป้าหมายชีวิต ตายพอดี บ่ได้เด้ เขาไปลงเอกอังกฤษ เจ้าของไปบ่ได้อะ ไปลงคือเขา ก็บ่ไหวนั่น ฉันน่ะผู้หนึ่ง ปึก <laughs> มื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ล่ะค่ะ มื้อหน้าสิมาเว้าสู่ฟังใหม่ ไอแล้วนี่ น้ำยำกระเด็ดแห้ง ไป ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซ่บแบบนัวๆมื้อนี้ขอลาไปก่อนจ้ะ สวัสดีค่ะ